หมูเนี่ยนะนุ่มๆไม่นุ่มขนาดละลายมันไม่ได้หมักรากผักชีเนี่ยไทยขึ้นปึ้งเลยพริกไทยเยอะ รสชาติออกเค็มๆอ่อนๆไม่หวาน อร่อยมากคือหมูกระเทียมเนี่ยที่แบบโบราณโบราณหอมๆอร่อยแต่ว่ามันหากินไม่ได้แล้วแต่ว่ามันก็จะจับสมดุลยากเขาเรียกว่าเฮ้ยอะไรที่มันมาก่อนมาหลังแต่เชฟน้อยก็มาช่วยปรับสมดุลให้มันง่ายขึ้นนะครับแล้วคนชงมาไม่ได้สนใจส้นตีนอะไรเลยนะกูต้องถ่ายอีกนานอะไรเงี้ยร้อนก็ร้อนโอเค
อร่อยไหม
สวัสดีครับเก่าคบกับกุ๊กขี้เมาผม ให้เวลาตัดต่อเล่นเสียงเหมือนเดิม ใกล้แล้วนะบอกเลย ใกล้อะไรหรอถ้าจะยุบโปรเจกต์แล้วตอนนี้ครัวข้างหน้าให้ช่างมาดูแล้ว แม่งเขาบอกว่ามันจะทำให้ร้านมันคับแคบทางเดินน้อยอะไรไม่รู้ ปวดใจแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องทำแม่งเลยนะเอาเตาไปตั้งผัดไปเลยนะปวดใจอ๋อนี่จะทำห้องข้างหน้าใหม่เลยเนี่ย ไม่เป็นไรแต่รอก่อนอึดใจเดียวอึดใจเดียวว่าสักปีนึงอะดูแล้ว <laughs> มอไซค์ก่อนจะกลับมาวันนี้ก็จำได้ไหมครั้งที่แล้วข้าวผัดไข่คอนโดใช่ไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ติดใจติดใจเขาก็สปอนเซอร์เราต่อนะครับก็คือผงปรุงรสอาหารเชฟน็อตก็รสชาติก็จะแบบสว่างสว่างหน่อยนะแต่ตอนนั้นผมกินของเขาแล้วผมนึกถึงเมนูหนึ่งที่เคยกินตอนเด็กๆนะคือหมูกระเทียมเนี่ยโอ้มันหลากหลายมากเลยนะหมูทอดกระเทียมก็แบบหนึ่งที่แบบว่าแห้งๆกระเทียมเจียวใช่ไหมหมูตามร้านตามสั่งโอ้โหมาเป็นเรียกได้ว่าทะเลเลยนะคือน้ำเนี่ยนองเป็นทะเลมาเลยก็มีใช่ไหมแต่ผมมาคิดถึงหมูกระเทียมแบบหนึ่งที่ผมเคยกินแถวราชบุรีนะที่แบบโบราณโบราณหอมๆมันจะคล้ายๆหมูอบสีขาวๆเลยนะสีขาวเนี่ยคำนวณได้ว่าหนึ่งคือไม่ใส่ซอสหอย ซอสปรุงรสก็ไม่ใส่คือโบราณจัดคือใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลแค่นั้นอ่ะแล้วรสชาติมันจะแบบบ้านๆหอมๆนุ่มๆอร่อยแต่ว่ามันหากินไม่ได้แล้วคือถ้าเกิดสมมติคนมีอายุนะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
คนมีอายุใช่ไหมอ่ะหมายถึงว่าในเพจเนี่ยคุณต้องเคยเจอหมูกระเทียมที่แบบสีขาวๆแล้วมีจุดดำแค่ตรงกระเทียมอ่ะนะแล้วสีหมูเนี่ยเหมือนหมูอบอ่ะเคยกินหมูอบดำข้าวแกงมาที่มันจะขาวๆโพลนๆเลย นั่นแหละผมก็เลย พอกินของเขาแล้วผมคิดถึงเมนูนี้ก็เลยอ่ะลองเอาผงเขามาทำตัวนี้ดูอยากได้หมูสีขาวสวยๆเหมือนสมัยก่อนแน่นอนคุณต้องใช้สันนอกสันนอกเนี่ยเป็นหมูเนื้อขาวก็คือเวลาทำมันจะออกสีสวยขาวสวยนะก็ใช้สันนอกหั่นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วแน่นอนขาดไม่ได้ถ้าเกิดโบราณเนี่ยพูดถึงโบราณหรือว่าคนสมัยก่อนเนี่ยคือเขาต้องมีติดครัวเลยรากผักชีกระเทียมพริกไทยขาวนะตำก็จะเป็นอย่างนี้เขาเรียก 3 เกลอนะแล้วก็ผงปรุงรสเรามาดูกันว่าจะทำยังไงให้เป็นโบราณแต่ว่าผมอะจำรสชาติได้เลยคือมันจะไม่ใช่แห้งๆแล้วมันก็ไม่ใช่เปียกๆคือมันจะเป็นเหมือน reduce น้ำคล้ายๆอบสมัยก่อนไม่มีตู้อบเขาใส่น้ำซุปแล้วค่อย reduce ลงมาให้มันรัดอยู่ในตัวหมูนะอ่ะเริ่มเลยอย่าไปพูดท่านทำเพลง มาเริ่มเลยแต่ช่วงนี้แม่งมุกน้อยๆนะคือแบบ
แผ่ว
มันเล่นหมดแล้วไงให้กูเล่นอยู่คนเดียวให้กูเล่นกระเทียมให้กูเล่นกับหมูอย่างเงี้ยมันก็แบบหมดมุกจะเล่นชงหน่อยชงหน่อยได้ไหม
เข้มเข้มนะเข้มเข้ม
เอาชงเหล้ามาสักอันหนึ่งเลย <laughs> ชงมุกสิวะ ขอแบบว่าให้เพื่อนๆคืนเคงหน่อยอ่ะมาช่วงนี้ก็จะแบบยุ่งๆหน่อยเพราะว่าเตรียมงาน meeting ให้พวกคุณไงใช่ไหม แต่คลิปนี้ออกไปเนี่ย meeting น่าจะขายบัตรไปแล้วหรือยังไม่ขายก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมตั้งนานก็ไม่พูดพอเปิดไฟแรงๆพูดเลยไอ้เหี้ยให้มันไม่ค่อยได้ยินเราก็เหมือนเดิมแต่ถ้าเราก็เครื่องเหมือนเดิมเราจะเจียวรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้มันหอมก่อนนะน้ำมันใส่ไปพอประมาณว่าเป็นไขมันอุดตันนะไว้ไม่ใช่มาใส่ไปเยอะหน่อยผมว่า อยากให้กลิ่นมันหอมๆนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย 3 เกลอเนี่ยนะเวลามันอยู่ในอาหารไทยเนี่ยมันแบบมันจะแบบมีกลิ่นอะไรบางอย่างนะอโรมาโรแมนติกอะไรบางอย่างนะ พูดภาษาอังกฤษทำไมวะไปเบาๆหน่อยค่อยๆไล่ น้ำมันหอมระเหยมันขึ้นมาหอมมากตอนนี้ โจทย์เราคืออะไร หมูกระเทียมที่คิดถึงนะขาวๆพรวนๆใช่ไหมเอามาดูว่ากูทำเสร็จจะเป็นสีขาวไหมนะ <laughs> กูเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วตอนนี้อ่ะพอได้กลิ่น ดีๆปุ๊บเราก็ใส่หมูสันนอกเข้าไปเลย เคลือบหมูก่อนตอนนี้เคลือบหมูให้ เฮ้ยเฮีย ยังไม่ตายว่ะช่างมันนะเคลือบหมูให้ กลิ่นของรากผักชีกระเทียมไทยมันเข้าไปก่อน คือถามผมนะจำเป็นต้องเร่งไฟกระดกงี้ไม่จำเป็นเลยนะค่อยๆทำดีกว่าอาหารไทยนะไม่ใช่อาหารจีนเฮ้ยแต่สีอย่างนี้เลยสีอย่างนี้เลย ที่ผมเคยกินอะสีมันจะขาวๆนวลๆอย่างเงี้ยคือจะมีแค่ตัวของพริกเทียมพริกไทยที่เป็นสีดำๆนะ
พี่ชอบขาวๆหรือดำๆ
โอ้โหขาวเลยอะหัวแบบหมวยๆมาใหญ่ๆเนี่ยหมายถึงหมูใช่ไหม
หมู
อ๋อเหรอโทษทีไปทางหื่นกามซะแล้ว
ว่าถามถึงหมู
นึกว่าหนูแล้วพออย่างนี้ปุ๊บนะ ผมแนะนำว่าปิดไฟก่อนเลยนะปิดไฟก่อนปิดไฟเลยไปไม่ใช่ คือเราปรุงก่อนแล้วเราปรุงแบบเขาเรียกว่าไอ้ของพวกนี้นะรสชาติเนี่ยมันจะมีเวลาเขาพูดว่าเป็นหมูคล้ายๆหมูอบเนี่ยรสชาติของน้ำซุปมันจะเข้าไปเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นจากไม่แน่ ลูกค้าตลอดนะครับแต่ผมมากินของเขาแล้วผมจำรสชาตินี้ได้นะก็เป็นผงรสเชฟนอสซะหน่อย สัก2หยิบมือ นะ เริ่มเยอะแล้ว <laughs> แล้วก็ผมจะขอใส่เกลือไปนิดนึงนะอาหารไทยจะเริ่มต้นด้วยเกลือเสมอนะครับ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เลยน้ำปลานี่มันจะเป็นสิ่งที่เอาไว้ top รสเฉยๆเขาเรียกสมมติว่าคุณใส่ไปมันจะคาวแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณใส่ก่อนขึ้นนิดนึงอ่ะกลิ่นมันจะแบบฟุ้งเลยตอนที่จะเอาขึ้นไปนะแต่แค่นี้พอชูรสใส่ไหม
ไม่ต้องใส่แล้วเชฟ
ตัวนี้มีแล้วใช่ไหม
อยู่แล้ว
อยู่แบบวะ <laughs> จะใส่ตลอดแล้วคุณก็ใส่ตัวของอันนี้ไปเลยน้ำซุปเข้าไปช่วยให้มัน reduce ลงมาเราจะปรุงกันน้อยๆนะปรุงกันน้อยๆแต่สำคัญน้ำซุปคุณต้องมีรสชาติด้วยนะ ใส่น้ำซุปไป ใส่น้ำซุปไปแล้วผมขออนุญาตอบมัน อบให้มัน reduce ลงมา ผมจะเพิ่มเติมเรื่องของพริกไทยนะครับเพราะว่ากลิ่นพริกไทยมันต้องขึ้นนะเมนูเนี้ย พริกไทยใส่ลงไปคือคุณคิดภาพเหมือนคุณกินหมูอบนะจะเป็นอย่างนั้น แต่ผมจะขอชิมตัวน้ำซุปนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเข้าไปอยู่ในหมูนะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องชิมน้ำซุปว่าเค็มไปหรือเปล่า กำลังดีผมขอตัดตัวน้ำตาลเข้าไปนิดนึง เพื่อให้มีมิติ มาเรารอแป๊บหนึ่งเราจะปิดฝาไว้ มาครับตอนนี้น่าจะเริ่มแห้งแล้วนะ นี่เริ่มแห้งแล้วนี่เลยซอสอย่างนี้เลย ที่ผมเคยกิน นี้เลยนะ ดูดิ นี่เลยนี่เนี่ยอย่างนี้แหละที่เคยกินอย่างนี้เลยแล้วพอได้น้ำขลุกขลิกนะ พอได้น้ำขลุกขลิกนะคุณดูนะ ผมจะหยอดน้ำปลาไปนิดหนึ่ง เพื่อความหอมตอนนี้เลยดูนะแค่นี้ จบ ปิดไฟเลยนี่เลยตามร้านตามสั่งอะนะที่แบบไม่ใช่ตามสั่งดิเขาเรียกว่าเมื่อก่อนจะเป็นร้านข้าวแกงอะคนสมัยก่อนทำจะสีขาวไปครับจัดจานกัน เรียบร้อยครับผมเป็นไงครับคือจริงๆอ่ะหน้าตามันจะดูแบบดูเหมือนอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงอะรสมันเต็มด้วยรสชาติเลยนะถ้าเกิดคุณกินเข้าไปนะรสชาติมันจะระเบิดตรงนี้แบบรากผักชีนี่พริกไทยพริกไทยฉุนๆ แล้วมีกลิ่นแบบน้ำปลาขึ้นมา แล้วก็รสชาติของเขาเรียกว่าเชฟน้อยเนี่ยมันเต็มรสอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยรสชาติโคตรเข้มนะ แล้วผมถามว่าเฮ้ยพี่จำเป็นต้องใช้กระทะเหล็กไหมอันนี้ไม่มีผลนะถ้าสังเกตผมจะไม่มีกลิ่นกระทะอะไรเลยอาหารไทยมันมาจากกลิ่นที่มันสมุนไพรนะเพราะฉะนั้น ใช้เทฟลอนทำก็ไม่ผิดมาชิมแบบเปล่าๆก่อน หน้าตามจะดูแบบแห้งๆคลีนๆนะแต่ความจริงรสชาติเอ้ยหน้าตาอย่างงี้นะที่ผมกินอะเมื่อก่อนอะที่ผมบอกคุณว่ามันสีขาวๆสีอะไรพวกนี้นะแต่ลองดูตัวซอสตัวอะไรของมันนะรสเข้มนะผมบอกให้ลองชิมดู หมูเนี่ยนะนุ่มๆไม่นุ่มขนาดละลายมันไม่ได้หมักรากผักชีเนี่ยมันไทยขึ้นปึ้งเลยพริกไทยเยอะ รสชาติออกเค็มๆอ่อนๆไม่หวาน อร่อยมากคือจริงๆเนี่ยถ้ามีกระเทียมเจียวโรยอีกนิดนึงนะเพิ่ม texture ความ crispy เข้าไปเนี่ยจะดีเลยแต่ว่าเรากินแบบโบราณโบราณนะ คุณดูดิ รสชาติระเบิดในปากนี่
โอ้ยหิวแล้วเนี่ย
เอาให้จบคลิปก่อนได้ไหม
คนหลังกล้องหิว
หลังกล้องหิวกันหมดแล้วนี่เวลากินพวกนี้ต้องกินกับข้าวนะข้าวสวยเห็นไหมซอสเนี่ยมันอร่อยที่ตัวซอสนะเพราะตัวหมูเราไม่ได้หมักนะจริงๆบอกเฮ้ยพี่ซอสน้อยจังเลยทำเยอะได้นะคุณก็ปรุงเพิ่มใส่น้ำซุปเข้าไปไง เอาไข่แดงมานะดู ป๊าบโอ้โหดูดิ ตายเข้าไปเพิ่มความมัน โอ้โห ตายแล้วกูชีวิต
คุณหมอเข้าแล้วนะ
หมอต้องเข้าแล้วโรงพยาบาลเข้าได้นะครับตรวจสุขภาพประจำปีเข้าได้นะครับ <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ย ดู ไม่ต้องเติมน้ำปลานะเพราะรสชาติมันค่อนข้างเข้มอยู่แล้วนะครับไป ไม่รู้พูดอะไรดีเรามาทำดูคือเดี๋ยวนี้ เราอะชินกับรสอะไรรู้ไหม น้ำมันหอย เพราะตามร้านอะแม่งก็ใส่อยู่แค่เนี้ย มันคิดอะไรไม่ออกมันใส่น้ำมันหอยก่อนละ รสชาติทั้งหมดจะเป็นน้ำมันหอยหมดน้ำมันก็เคลือบน้ำซอสเหนียวๆอะไรเงี้ยเรากินแบบ OG เขามั่งที่เมื่อก่อนเนี่ยสมมุติว่าไม่มีเชฟน้อยแต่ผมว่าเขาปรุงแค่เกลือน้ำตาลพริกไทยแล้วก็น้ำปลาเลยนะแต่ว่ามันก็จะจับสมดุลยากเขาเรียกว่าเฮ้ยอะไรที่มันมาก่อนมาหลังแต่เชฟน้อยก็มาช่วยปรับสมดุลให้มันง่ายขึ้นครับมาขายของอีกแล้วขายของเข้าไปทำง่ายมากแล้วก็จะรสชาติเต็มๆนะหมูเต็มๆซอสเต็มๆเป็นรสชาติน้ำซุป อร่อยมากเฮ้ย
อยู่บ้านอยู่คอนโดก็ทำง่ายนะ
ได้วันนี้แม่งแบบไม่มีอะไรเผ็ดๆเลยว่ะมันไม่เผ็ดแล้วมันกินเหล้าลำบากกันนะแต่อันนี้มันเผ็ดร้อนนะเขาเรียกผัดพริกเผ็ดพริกไทยดำ
เครื่องปรุงน้อย สีอ่อนมากเลยนะ
นี่อ่อนเหรอสัตว์หนาววันนี้ก็เบียร์นะไอ้เหี้ยวันนี้ขอกินกระตุ้นหน่อยนะ เอามาเลยลูกโดดมาไม่ได้กินนานนะกินแบบว่าให้ข้างหลังกล้องมันหิวไปเรื่อยอ่ะแบบถ่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยหิวไปสิกูกินนี่เลย พริก ใส่เข้าไปแม่ง5 เม็ดเนี่ย แล้วหมูหน่อย วางเข้าไป นี่พริก5 เม็ดอยู่ในนี้นะ หรือ4วะเมื่อกี้ไปครับ หิวเหล้า ไม่มีอะไรกรอบนะเฮียนังกึดๆนี่พริกนะเฮ้ยก็จะมีไอที่จี้มาหน่อยลองมาทำดูแล้วกันไปครับพี่หนูเริ่มทำงานแล้วไปครับ
อยากสั่งเชฟนอตบ้างซื้อที่ไหนอ่ะ
Shopee มี Lazada มี Line OA มี TikTok มี search เลยครับเชฟน็อตมาไปครับ อย่าแผ่ว มาชื่นใจว่ะวันนี้ต้องถ่ายคลิปอีกกี่คลิปนะ
สองสามสาม
สามคลิปนะแล้วคนชงมาไม่ได้สนใจส้นตีนอะไรเลยนะกูต้องถ่ายอีกนานอะไรเงี้ยร้อนก็ร้อนโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับอย่าลืมนะเชฟน็อตสนับสนุนเราก็ไปช่วยสนับสนุนเขาด้วยเจอคลิปหน้าครับ